สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ สี่ มกราคม หกห้า ครับท่านผู้ชม เรามาชมบรรยากาศนะครับที่ว่าจะพาท่านผู้ชมมาดู การทอผ้านะครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ที่ มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ วัดแช่แห้งนะครับ อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมขอกลับหน้ากล้องสักครู่นะครับท่านผู้ชม ไปเลยครับมาชมบรรยากาศกันครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะ มาดูการทอผ้าครับ นี่ก็เป็นพวกผ้านะครับท่านผู้ชมเป็นฝ้ายผ้าฝ้าย ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายครับผ้าฝ้ายนี่มันผ้าฝ้ายยังไม่ได้ย้อมสีครับคุณผู้ชม อันนั้นผ้าฝ้ายย้อมสีนี่ย้อมสีเรียบร้อยครับ ย้อมสีเรียบร้อยนี่ก็ย้อมสีครับย้อมสีเรียบร้อย แล้วก็เราไปดู กันข้างในครับว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็จะเป็นผ้า นี่ครับ วันนี้ เขาเรียกว่า น่าจะเป็นสุภาพสตรีครับที่มา มาทำงานตรงนี้ครับนี่ครับบรรยากาศครับ แต่งานอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นผู้ชายเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่คุณผู้ชมเสาที่แรกเสานี่โอ้โหเก่ามากครับ
เก่าค่ะอายุพวกนี้ก็
เอ่อท่านผู้ชม
ก็นานมาก
นานมาก
ค่ะ
นานมาก
เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีตะปูมันเขาจะมีสลัก
อ๋อสลัก
ค่ะใช้ใช้ไม้ในการ
อ่า เนี่ยคุณผู้ชมดูดูไม้แล้วนี่มัน
ในการ ค่ะนานมาก
จะจะเข้าอย่างดีนะครับดูครับ
ค่ะ คนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่เขามีการทออย่างนี้เนาะ
ครับ ครับในการทอ
เขา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุภาพสตรีทำครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นผู้ชายทำสักครั้งเลย
<laughs> มีนะ
งานอย่างนี้ก็คงจะใช้ใช้สมาธิที่ว่า นิ่งนะครับ
ใช่ใช้ความเพียร
ความเพียรอย่างอย่างสุ
ความเพียรวิริยะอุตสาหะทั้งหมดเลย
สุภาพบุรุษนี่ ครับสุภาพบุรุษนี่ไม่น่าจะทำได้ครับท่านผู้ชม
มีมีมีถ้าคนมีใจรักเป็นทุนอยู่แล้ว
โอ้โห ผม ผมเกิดมายังไม่เคยเห็นแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ชีวิตผมชีวิตผมก็เริ่มมากแล้วผมไม่เคยเห็นสุภาพบุรุษทำเลยครับ เดี๋ยวไปดูข้างในขอบคุณคุณพี่ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับคุณพี่ขอบคุณครับ เราไปดูข้างในนะครับว่า มีอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมบ้างนะครับ เราได้เลยครับ โอ้ เรา เรามาพบคุณแม่โอ้โหคุณแม่อยู่ใน อ่า คุณคุณแม่คุณแม่ชีโอ้คุณแม่ชี
มาจากไหนคะ
ผมอยู่จังหวัดน่านครับ
อยู่จังหวัดน่าน
แต่แต่พอดีว่าทำสารคดี YouTube ก็ต้อง ต้องพูดภาษากลางครับคุณแม่ <laughs> แต่จริงๆนี่ผมเป็นคนเมืองครับ
คุณแม่ไม่ชีไม่ใช่คุณพูดภาษากลางกับแม่ชีนะถูกต้องแล้ว
ใช่ครับ
เพราะแม่ชี จะได้ฟังเข้าใจ
อ๋อถ้าพูดภาษาเมืองเหนือนี่ฟังฟังยากยากเนาะ
ฟังได้ค่ะแต่ไม่เข้าใจทุกคำ
อ๋อไม่เข้าใจทุกคำนั้นผมขอเป็นภาษากลางนะครับคุณ นี่ครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ คุณแม่ทำแบบนี้ครับโอ้โหต้อง
ไม่คุณครูให้แม่ชีรื้อแล้วก็ให้แม่ชีทำเองก่อนเลยสำหรับลายนี้แล้วก็เดี๋ยวแม่ชีค่อยถาม
เอ้า
อ๋อต้องใช้
ให้แม่ชี
อ๋อได้ได้ได้
สมาธิแล้วครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแม่ชีจะเสียแบบ
ท่านผู้ชม นี่ครับใช้
ได้
นั้นไง
สมาธิแบบนี้ครับ
ได้ครับได้
เพราะว่าแม่ชีพยายามอ่านไลน์แล้วก็พยายามทำ
คุณผู้ชม อ๋อ อ่าเดินมาครับ
แล้วถ้าแม่ชีไม่ได้แม่ชีจะบอกคุณแม่ชีต้องต้อง
อ่าเราไป
แถวแรก
ยอม
ดูด้าน
ที่บอกว่าแถว
ให้แม่ชี
หลัง
แรกต้อง
เก็บแถวแรก
อ๋อ
ต้องแม่นต้องเป๊ะ
แถวแรกถูกแล้วไงแต่
อ๋อ
ถ้าแถว
อ๋อ
นี้ก็พยายาม
แรกเราเก็บไว้
ค่ะ
นี่ครับ มาดูตรงนี้ครับ
อ่า สอนอ่ะ
วันนี้วันนี้คุณแม่ทำไม มาเรียนหรือว่ามาทำอะไรครับ
มามาเรียนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาเรียนนะครับ
เออ นักเรียนเออนักเรียนนักเรียนหกสิบกว่าเจ็ดสิบเออ
นักอ๋อนักเรียนอายุเหลือน้อยครับคุณผู้ชม
เอออ่ะ เออ
ไม่ใช่อายุน้อยครับ
อายุเหลือน้อย
อ่ะ นี่มาเรียนนะครับคุณผู้ชม
เออนักเรียนอายุเหลือน้อย
ผมน่าจะให้ ผมจริงๆผมอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่อายุน้อยๆมาเรียนบ้างครับ
เออเขาบ่มากันเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
เออ เหลือแต่คนนั้นเนี่ยมาเออ
อายุหกสิบ อายุหกสิบขึ้นมาเรียนครับท่านผู้ชมดูครับดูครับ
เออ หกสิบแปดเจ็ดสิบมีมีคนหนึ่งคุณป้าอยู่โน้นยังไม่มาอยู่เจ็ดสิบกว่าละ
โอ้โห อ่านั่นท่านผู้ชมดูข้างนั่นนะครับป้ายนะโรงเรียนช่างทอผ้าน่านโอ้โห มหาวิทยาลัยสงฆ์นครน่านครับท่านผู้ชมนี่ครับ วันนี้ก็คือทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับท่านผู้ชม
ทำเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้
จ้า
แล้วเรียนกันยังไงครับคุณแม่
โอ้ย
มีมีอะไรกี่วันอะไรตรงนี้ครับ
โอ้มันเริ่มตั้งแต่เก้ามามันก็หลายอย่างอยู่เจ้ากว่าจะได้โตนี่นะ
โอ้ก็จะได้ต่อนะ
มาปั่นพายหลอดได้ก่อนเสร็จแล้วมาโวนโวนเคี้ยนี่นะ
อืม โอ้โอ้
โวนเคี้ยนี่เสร็จแล้วก็จะได้เอามาลงใส่นี่
อ๋อ อ่าคุณผู้ชมหลายภาษาครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาไทยเมียงครับ
อ่า โอ้เมียงเอาจะฮะ
<laughs> โอ้เมียงเอาหลายเนาะ
อ่าเสร็จแล้วก็เอามาสืบเนี่ย
อ๋อเอามาสืบ
มาจับแหมทีละเส้นละเส้นหมุนจะอีน่องนะเนี่ยฮะนะ
เออ
เนี่ยนะเนี่ยกว่าจะแล้วอันนั้นแล้วก็จะเอานี่ออกไปถึงจะได้ต่อ
อื ม
โอ้มันหลายวันค่ะ
ก็พ่อแม่พี่น้องกว่า
เจ้าหลายวัน
สมัยก่อนกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้าได้ยังยากอยู่ครับนี่ครับ
เออ เออ
ทีละเส้นละเส้นน้อยๆนะครับนี่ครับ
ทีละเส้นอืม อันนี้มันเป็นทีโบราณเจ้าต่อมือที่
ครับ
ที่กระตุกมันเป็นอย่าง
โอ้ท่านผู้ชม ทางบ้าน ผมใส่เสื้อผ้านี่ผมต้องระวังแล้วครับ
นะ
ต้อง
ว่าจะได้ผืนหนึ่ง
ต้องต้องใช้ให้คุ้มครับคุณผู้ชม อ่าเพราะว่าผมใส่เสื้อผ้าเนี่ยผมเปลืองครับ
เออ
โอ้ย แบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทีละเส้นละเส้นนี่คือ
ทีละเส้นสอดไปสอดมา
คุณครูนะครับน่าจะเป็นคุณครูนะครับ
ค่ะคุณครู
อ๋อคุณคุณครูคุณครู
คุณครูแต่รู้
คุณครูชื่ออะไรครับอาจารย์
คุณ
อ๋อผมครูอาจารย์ไก่ครับ
อาจารย์ไก่
อาจารย์ไก่
อืม
ครับครับ
อาจารย์ไก่
ไก่หรือไก่ฮะ
ไก่ครับไก่กุ๊กกุ๊กครับ
ไก่คุกคุกอ่า
กุ๊กไก่อาจารย์กุ๊กไก่โอ้โหอาจารย์
ครับ
ชื่อ
กุ๊กไก่เป็นสุภาพบุรุษนะ
บอกคือแต่
ครับ
คุณผู้ชมแต่นักเรียนเป็นสุภาพสตรีครับ
กะ นี่ชื่อเล่นเออ
เพราะเมื่อก่อนในชุมชนเราอยู่คู่กับวัดแช่แห้งมา
อ่า
นานแล้วแต่การทอผ้าปัจจุบันมันไม่มี
อืม
เพราะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเนาะ
ครับ
อยากได้ผ้าก็ซื้อเอา
อืม
การทอผ้าก็เลยสูญหายเพราะเราเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ในเมือง
ครับ
ใกล้ตลาด
ครับ
เวลาจะซื้อผ้าอยากจะได้ผ้าใส่ก็ซื้อ
ซื้อ
การทอผ้าก็เลยหมดไปจากหมู่บ้านเราก็ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่
โอ้ดี
ทำกันใหม่
ดีครับคุณ
พอเมื่อก่อนชุมชนนอกวัดเนี่ยทอผ้ากันหมดเลย
โอ
บ้าน้แช่แห้งหนองเต่าเนี่ยทอผ้ากันใช้กันมีลายผ้าเก่าๆโบราณอายุร้อยปีหลงเหลืออยู่ให้เห็นหลักฐาน
ครับ
แต่ปัจจุบันไม่มีใครทำแล้วทางหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ
อืม อืม อืม
ครับ อ่าพญาทัพมุนีครับหรือ
อืม
ท่านเจ้าคุณต่ายเนี่ย
ครับ
ท่านก็ อยากให้มี การรื้อฟื้นตรงนี้ขึ้นมา
การรื้อฟื้นตรงนี้ขึ้นมาครับคุณผู้ชม
ให้เลยให้มีโรงเรียนช่างทอผ้า
โอ้โห
น่าน นะครับมจรน่านมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติ
ดีครับดี ครับ
ให้เกิดขึ้นตรงนี้
ครับ
นะครับเพื่อให้ชาวบ้านขึ้นมาทำกัน
แล้วอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ใจจริงๆผมอาจารย์กับผมนี่คงจะคิดคล้ายๆกัน ผมอยากให้คนที่อายุน้อยๆมาทำบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้อายุน้อยๆนะถ้าเขามีใจหนึ่งต้องมีใจมาก่อน
มีใจ
แล้ว
ถ้าไม่มีใจเขาก็ไม่อยากจะมาหรอก
อ๋อ
แต่ รุ่นแม่แม่ป้าป้าพวกเนี้ยหรือแม้แต่ แม่ชีท่านน่ะ
โอ้ใช่ไม่ใช่
ใจมาก่อนเป็นอันดับแรก
อันนี้รุ่นแม่เอออันนี้แม่
อ๋อท่านผู้ชม ทุกอย่างต้องมากับใจครับ
ใช่ ใจอยากมาถ้าใจไม่มาเนี่ย
มา
ใจสั่งมาเนี่ยถึงจะมาถ้าใจไม่สั่งมาเนี่ย
ใจ ใจ
มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถดึงเข้ามาได้นะครับ
ท่านผู้ชมมันมันเหมือนเล่นดนตรีครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ซื้อกีตาร์มาแต่แต่ไม่ฝึกใจไม่รักก็เล่นเล่นดนตรีไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนกันครับ ใจต้องรักที่จะทำนะครับถ้าคุณผู้ชม
ส่วนฝีมือเนี่ยมาพัฒนาเอาได้
เก่งไม่เก่งอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรครับ
ครับใช่ครับ
เราเราฝึกกันได้ แต่ขอให้ใจรักนะคุณผู้ชม
ใช่ครับใจมาอย่างคนกรุงเทพก็มาเรียนนะครับ
มัน โอ้โห
นี่ใจเขามาเลย
แล้วแล้วแล้วไปรู้ยังไงว่าที่นี่เขาเปิดนะครับ อาจารย์
ก็ มาน่านแล้วก็มาฉีดวัคซีน walk in เข้ามาฉีดวัคซีนที่นี่
โอ้ ก็เลยรู้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่แล้วก็มาสมัครเลย
โอ้โห
สนใจ
โอ้โอ้ดีครับ
ครับ
ดีครับ อ่าตอนนี้ก็อยากให้อาจารย์ อ่า พูดทาง YouTube ของผมว่าขอให้เชิญชวนอ่าอาจารย์จับก็ได้ครับ
เอ่อตอนนี้นะครับก็ทางมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับก็ได้เปิดการเรียนการสอนการทอผ้านะครับ ทอผ้าแบบแนวเอ่อลายโบราณของจังหวัดน่านนะครับตอนนี้เราก็ดำเนินการมาได้อ่าเป็นระยะเวลา เอ่อสองเดือนแล้วนะครับ
สองเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชม
สองเดือนแล้วนะครับ และต้องการใครที่ต้องการมาเรียน ก็ walk in เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มากรอกใบสมัครไว้จะมีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียน ไม่ไม่แพงนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ
อาจารย์ยืนตรงนั้นอย่าคุณผู้ชมอยากเห็นหน้าอาจารย์ใช่ไหมครับเปิดได้ครับเปิดเปิดเปิดได้ครับเปิดได้เปิดเปิดเปิดแมสก็ได้ครับคือให้ลูกศิษย์ได้ดูครับ
ครับ ครับผม
จะได้จำนี่คือคือหน้าอาจารย์นะครับคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวผมผมอยู่ไกลอาจารย์แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าใจ สั่งมาคือใจต้องการมาเรียนรู้นะครับวิถีชาวบ้านในการทอผ้าแบบนี้ เข้ามาได้เลยนะครับ ก็เข้ามาได้ทุกวันทำการนะครับเก้าโมงถึงสิบหกนาฬิกาเก้าโมงเช้าถึงสิบหกนาฬิกานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ
อ่า
มาที่เนี่ยอาคารหลังเนี่ยครับ
อ่าอ่าท่านผู้ชมอยากได้เบอร์โทรอาจารย์ไหมครับอาจารย์พูดช้าๆนะครับ
อ่าเบอร์โทรนะครับในการติดต่อผมถ้าใครสนใจนะครับอ่า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หก หก ครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หก หก ครับ
ลาท่านผู้ชมตรงนี้แล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยครับอาจารย์ไก่นะครับ
ครับครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะครับ
เราลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับยังไงก็โทรมาตามนี้นะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับบ๊ายบายครับ
ครับ ครับบ๊ายบายครับ